ค่ะ แอดสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อนะคะ เมื่อนี้นะคะเราก็มาพบมาพ้อกันนะคะ ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เมื่อนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ เป็นของคุณแม่สอนนะคะ ของคุณแม่สอนนี่นะคะ เลขนะคะของเพิ่นมันจะเป็นเลขล่างนะคะ เลขล่าง แต่ว่างวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นให้ล่างไปขึ้นบนอีกแล้วพี่น้องนะคะ เลขเป็นยังขึ้นตะบนนะคะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นขอโทษขออภัยนะคะ เพิ่นว่ามันหลุดนะคะงวดที่ผ่านมามันหลุดนะคะ อันนี้ก็เบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ ที่แอดได้มาแบ่งปันนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนำแน่นะคะ ช่วงนี้สิยากเกี่ยวข้าวจักหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เลยมีตัวเลขนะคะก็สิได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ บางที่ก็บ่ได้ลงให้นะคะ คันมีตัวเลขมาปุ๊บนะคะ แอดก็สิลงให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งกันนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่ง สถิติย้อนหลังนะคะ ของคุณแม่สอนนะคะเนี่ยค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานะคะชัดกันบ่นะคะ ค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ ของคุณแม่สอนนะคะเพิ่นให้มาเด่นที่ห้านะคะเพิ่นก็จับคู่ให้ ไปขึ้นบนพี่น้องนะคะ ขึ้นขึ้นบนนะคะเนี่ย ไปบน แต่ว่าแนวทาง คุณแม่เพิ่นก็ขอโทษขออภัยทาง เอฟ ซี หลายๆนะคะ เพิ่นว่าเลขเพิ่นมันหลุดนะคะก็ถือว่าหลุดนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้ให้ล่างนะคะ เพิ่นบ่ได้ให้บนนะคะ อันนี้เราก็ไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะเนาะคันมัก โตที่คุณแม่เพิ่นจับให้นะคะเราก็ซื้อบนซื้อล่างไว้นะคะ มันก็ก่อนบ่ เสียดายนะคะเลขออกมาก่อนบ่เสียดายนะคะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวสถิติ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนกันเลยนะคะ แม่สอนนะคะวันที่สิบหก ทั้งหมดเพิ่นสิให้แปดตัวนะคะ ให้แปดตัว แม่สอนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะจากคุณแม่สอนเด้อนะคะ ชัดกันอยู่เนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางนะคะ เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ คุณแม่ว่าเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ ไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆนะคะ คุณแม่ก็ย้ำนะคะเพิ่นให้มาเลขล่างไปขึ้นบน ก็ถือว่าหลุดนะคะ ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะคะ แต่ว่าก็เลขบ่หลายตัวเนาะค่ะคันว่าเลขไม่ต้องกลับเลขบ่หลายตัวนะคะเราก็สามารถซื้อบนได้นะคะ แต่ว่าคุณแม่เน้นที่ล่างนะคะ เน้นที่ล่างนะคะ ล่างวิ่งลูดนะคะ วิ่งลูด ค่ะ ล่างวิ่งลูด เด่น รองนี่คือซ้ำเก่านะคะ แต่ว่าไหมางวดนี้นะคะไหมาสามตัวด้วยนะคะ พี่น้องไหมาสามตัว แต่ว่าเพิ่นก็ให้ตัวเด่นมาพอให้ตัวเด่นเนาะค่ะ เน้นตัวเด่นกับตัวรอง ก็มีนะคะ มีสี่ ค่ะ มีสี่ มีเจ็ดนะคะ มีหนึ่ง นะคะ เพิ่นให้มานะคะ มีสามตัวนะคะ เด่นที่ เด่นที่สี่รองที่เจ็ดเด่นที่สี่ รองที่เจ็ด ค่ะ ตัวหนึ่งนี่นะคะหนึ่งก็เป็นตัวรองอยู่เด้อนะคะ แต่ว่าเพิ่นให้มา เด่นที่สี่นะคะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านน้ำเด้อนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับทางช่องนะคะ จับคู่นะคะ มีสี่ห้าสี่เก้าสี่สาม สี่ห้าจะเขียนตัวใหญ่ให้นะคะวันนี้ สี่ห้า สี่เก้า สี่สาม นะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า อันนี้กันนะคะทั้งนี้กันนะคะ กันก็คือหนึ่งนะคะ กัน กันคือหนึ่งสี่นะคะ ตัวกัน หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งห้าหนึ่งหก นี่เป็นตัวกันนะคะ เดี๋ยวเอาปากกามาเขียนให้แล้วกันนะคะ กันนะคะ โอ้ย มึกก็เลย มึกก็สิมึกแล้วพี่น้อง นะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ตัวเลขแนวทางของคุณแม่สอน ล่างวิ่งรูด สี่เจ็ดหนึ่ง นะคะ มีอยู่สามตัวนะคะ แต่ว่าเด่นที่สี่รองที่เจ็ดนะคะ เด่นที่สี่รองที่เจ็ด จับคู่ สี่ห้า สี่เก้า สี่สาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า ตัวกันนะคะ คือ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก นะคะ ล่างนะคะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับท่านใดชอบนะคะ กระจัดนะคะเนาะ ท่านใดขัดกระเลื่อนผ่านเด้อนะคะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้เอามาตอนพี่ตอนน้องเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ขอขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะ ค่ะ ก็ ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ คุณแม่สอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้เอาตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ทางช่องนะคะเนาะนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดกะบอมีหยังนะคะ เอาแต่ตัวเลขมาฝากพ่อแม่พี่น้องกะพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดกะสวัสดีค่ะ